สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Angel นะคะ วันนี้แองจี้ไม่ได้มาอ่านไพ่ให้คุณนะคะ วันนี้แองจี้จะมาฉลองครบ 500 Subscribe เย้ ตามสัญญาค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ครบ 500 Subscribe แองจี้เคยสัญญาตั้งแต่ตอนคลิปแรกที่ทำแล้วนะ ว่าแองจี้จะแจกสร้อย Rose Quartz เส้นนี้นะคะ เป็นของขวัญขอบคุณให้กับคุณที่อยู่เป็นกำลังใจแองจี้มาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตามที่ชมแองจี้มาตลอดเวลาตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปนี้ หรือว่าคุณคนที่กด subscribe ให้แองจี้หรือว่าคุณที่กด like ให้แองจี้รวมไปถึงคุณที่น่ารักหลายๆคนที่คอมเมนต์มาเป็นเพื่อนและก็เป็นกำลังใจให้แองจี้เหมือนกันนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนทำให้แองจี้ได้ครบ 500 sub แองจี้ไม่มีอะไรจะขอบคุณนอกจากสร้อย Rose Quartz เส้นนี้ เอาไว้เพื่อใส่เป็นมงคลเป็น หินมงคลที่สร้างความรักดีๆให้กับคุณนะคะทำให้มีจิตใจที่ดีแล้วก็ดึงดูดพลังงานด้านความรักที่ดีเข้ามาหาคุณด้วย ไม่ว่าจะเป็นพลังงานที่ เกี่ยวกับเรื่องของความเมตตา ความรัก คนรัก หรือว่าการรักตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ ทุกคนคะ ถ้าเกิดใครอยากจะได้สร้อยเส้นนี้นะคะแองจี้เปิดเพจ ของ Facebook ไว้นะคะ จะให้ทุกคนเนี่ยช่วยไปกดไลค์ ถูกใจกดถูกใจเพจที่ Facebook นะคะ แล้วก็ทุกคนไปหาโพสต์ที่เขียนว่าฉลอง 500 ซับ แล้วก็มีรูปสร้อยเส้นนี้อยู่นะคะ กดไลค์ที่โพสต์นั้น แล้วก็คอมเมนต์ใต้ภาพนะคะว่าคุณชอบอะไรเกี่ยวกับช่องของ Tarot Angel นะคะ แล้วก็แองจี้จะคัดรายชื่อผู้โชคดีจากคนที่คอมเมนต์นะคะ เพราะว่า ใน YouTube เราทำแบบนั้นไม่ได้ แองจี้ก็เลยจะต้องไปเปิด Facebook เพื่อที่จะได้จับฉลากเลือกผู้โชคดี แล้วก็มอบสร้อยเส้นนี้ให้นะ ยังไงแองจี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด และก็หวังว่าทุกคนจะยังคงเป็นกำลังใจให้แองจี้ตลอดไปนะคะแองจี้ก็จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณเหมือนกันนะ จะคอยอ่านไพ่แล้วก็ส่งพลังงานบวกๆให้แก่กันซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็อยู่เป็นกำลังใจกันไปตลอดไป ส่วนในอนาคตมีใครอยากจะดูไพ่ในหัวข้ออะไร สามารถคอมเมนต์มาใต้ คลิปใดคลิปหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าแองจี้เห็นแล้วแองจี้สามารถทำได้แองจี้ก็จะทำให้นะ วันนี้แองจี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ